สวัสดีเจ้า ปี้น้องป้องปายนะ ภาพหลุดเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้านักเน่อ ปี้น้องป้องปายเจ้า ยินดีต้อนฮับเจ้า หื้อเครดิตของคุณครูอีทนะเจ้า ภานุทัศน์นะเจ้า อภิชนนาทงนะเจ้า ขอบคุณเจ้า เจ้า เป๋นศิลปินล้านนาของภาคเหนือเฮานะเจ้า ของหมู่เฮาเนาะ เฮาก็จ้วยๆ กั๋นนะ ทำมาหากิ๋นนะ เฮาเป๋นคนเมืองตวยกั๋นเนาะ เฮาจะอยู่ตรงนี้กั๋นไปเมินๆ นะเจ้า ขอบคุณจ๊าดนักเน่อ อยู่ตวยกั๋นไปนะเจ้า ประมาณ บ่เอาเมินเนาะ รอบนี้บ่เอาเมินนะเจ้า 15 นาทีถึง 20 นาทีพอนะคะ ขอบคุณมากๆ ทุกกำลังใจเลย ยินดีต้อนฮับเจ้า ยินดีต้อนฮับนะเจ้า ปี้น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะเจ้า ขอบคุณจ๊าดนักเน่อ ขอบคุณหลายๆ นะเจ้า แอมก็จะหื้อได้หันหลายๆ มุมนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ยินดีต้อนฮับ ยินดีฮับต้อนนะเจ้า มิตรไมตรีอันดีงามตี้เฮาเดินทางกั๋นมาสู่ทางปายอุโมงค์น่ะเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจเนอะ แอมก็จะผ่านแล้วนะเจ้า 4,000 ชั่วโมงนะเจ้า ขอบคุณนักๆ ค่ะ บ่มีท่านก็บ่มีวันนี้นะเจ้า ขอบคุณนักๆ เนอะ ปี้น้องป้องปายตี้จ้วยข้าเจ้ามาเถิงจ๋นวาระสุดท้ายเนาะ ไม่ว่าพลังเงียบทุกท่านทุกคนก็กราบงามๆ นะคะ จากใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ที่ท่านไม่ทิ้งข้าพเจ้าไปไหนเลยนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณค่ะ เพื่อนต้องมีความจริงใจให้เพื่อน ก็จะเรียกว่าเพื่อนเนาะ ขอบพระคุณค่ะ อยู่ด้วยกันตอนนี้ โอเคค่ะ 400 ล้านดวงตา ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณและขอบคุณค่ะ โอ้ย ปลาบปลื้มซึ้งน้ำใจทุกท่านมากเนาะ ตอนนี้เป็นดนตรีล้านนานะคะ ฟังไปนะคะ แอมก็ไม่อยู่นานนะคะ 15 นาทีถึง 20 นาทีพอนะคะ EP นี้นะคะ จะไป